กูไปเสม็ดกะเอ ไปเบิดแก๊ง น้องพอลลี่ก็ไป โทรหา พี่เอ เราไปเสม็ดกันไหม ไป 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 ไปวันไหนเหรอ MyMint นัดกันเก็บเสื้อผ้ากันเรียบร้อย แต่งหน้าเฮ็ดผมไปในลุคแบบสดใสซาบซ่าจั่งซี้นะ ก็ต่างคนต่างบอกได้ว่าเบา แต่ว่าแต่ละอีนี่คือแบบลากหางปาก บางคนเป็นนางเงือก กูก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไป ซึ่งกูก็มารวมกันอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็ไประยองเนาะ ฮอดท่าเรือ พอลงท่าไปมันมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายคือเรือใหญ่ ฝั่งขวาคือเรือเล็ก บัดทีนี้ย้อนมันมีสองฝั่ง มีฝั่งน้อยกับฝั่งใหญ่ มึงฮู้บ่กูเลือกฝั่งใด เสือกเลือกฝั่งเรือน้อย พอพอลลี่บอกว่า น้องพอลลี่อยากได้ privacy boat ซุมกูก็โอเค เออ อันนี้มันน่าจะเป็นส่วนตัวกว่า เพราะว่าเรามากันเจ็ดแปดคนเนาะ ลงแบบสปีดโบ๊ทเล็กๆ มันก็สิพอดีกับ ซุมกูก็ลากกระเป๋าไปลง ฟรึบ มึงเอ้ย บักคนขับเรือ เสือกสูนให้หมู่ ขับเรือแบบฟึ่ม ฟึ่ม ฟึ่ม แซงเรือคันใหญ่ไปฟิว เรือคันใหญ่หันมาเบิ่งซุมกู ซุมกูโดดฟึ่ม ฟึ่ม ฟึ่ม หัวโขกเพดานปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม กูบอกเลย แอคเซสซอรี่ต่างหูแว่นนี่ ใต้ท้องเรือจ้ะ บางห่านี่ถ้างัดใต้ท้องเรือมาเอาของไปขายคือรวย ว่าส่ำนั้นล่ะ แบรนด์นงแบรนด์เนมนี่บ่ได้เหลือหยังเลยจ้ะ จักแม่งเสียไปไสบุ กว่าสิฮอดเสม็ด เอาจนกูแอวลั่น ซุมเรือใหญ่ก็หันมาเบิ่งหน้าซุมกูเพียงเสี้ยววินาที แต่กูรู้สึกได้ถึงความรู้สึกเบะปาก ไปได้ละ privacy มึง กูรู้มันคิดแบบนั้น กูรู้ ช็อตแรก เอา เสม็ดกูรอดบ่น้อวะ มาฮอดท่าเรือ ด้วยสภาพเหมือนโดนรุมโทรม ผมที่กูดายไปจากร้านเก๋ๆ มันคือทรงหมอพรทิพย์ มันคือความเหนียวที่แว็กในเซเว่นก็ทำไม่ได้ แว่นของพอลลี่เหลือเลนเดียว อีกเลนหนึ่งอยู่ใต้ท้องเรือ บัดแต่ที่นี่ลงจากเรือมา โอ้ยเนาะ กูกับพอลลี่หันไปเบิ่งคนขับเรือ เธอเอ้ย <laughs> เขียนให้ผู้ใดน้อ เอาน้องพอลลี่มัดแขนแล้วก็ลากลงทะเลโลด ถ้าสิขับแบบนี้ เทิงขับเทิงด่าหมู่ไปนำ ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรก็มีแต่กู มีแต่กู แม่งมีแต่กูทุกอย่างเลย แม่งเอ้ย แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกกูไหม เกี่ยวไหมที่พวกกูจะต้องมาร่วมชะตากรรมนั่งเรือเดียวกับมึง ว้าย กำหนึ่งแล้วกูว่า ซุมกูก็ขนของลงเนาะ เสร็จแล้วก็หารถต่อ ก็ได้ขึ้นรถสองแถวคันหนึ่ง ฮอดโรงแรมเรียบร้อย เอาของไปเก็บ ไปเล่นน้ำทะเล เป็นหาดที่ทะเลสวยมาก ซุมกูก็ไปในช่วงเวลาเกือบๆ เย็น คนก็บ่ค่อยมี พอไปฮอด ลงรถมอเตอร์ไซค์มา ลากกันลงไปเล่นน้ำ เอกอะ มึงพากูไปนี้ก่อน มึงสิไปไส มึงพากูไปอันนี้ก่อนซา มึงสิไปไส มึงบอกมาก่อน แต่เฮาก็มาไกลแล้ว บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น ลงไปเล่นน้ำ ใส่บิกินี่ แล้วลงไป กระเทยทอมตุ๊ดแตกโขบโขบ ชะนีแตกโขบโขบ เล่นอยู่สักพักหนึ่ง อีเอว่ายน้ำไปไกลแฮง อุ้ย เอ ตอนนั้นก็ตกใจกรี๊ดว่าซั่น คิดว่าอีเอมันสิจมน้ำ เพราะว่ามันไปแบบเกือบกลางทะเลเลยนะมึง เลยหันไป เอ้า อีเออยู่ไสล่ะ หันไปเห็นแต่ตัวน้อยๆ ขาวๆ ปีนขึ้นโขดหินกลางทะเล เอ มึงไปเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ เออ กูมาว่ายน้ำ ก็ไปไกล มึงโอเคบ่ บ่ได้ถืกน้ำซัดแม่นบ่ แม่นแม่น กูไปเล่นน้ำ สักพัก 5 นาที อีเอขึ้นไปยืนเทิงโขดหินด้วยกางเกงสีเหลืองสดกับเสื้อบิกินี่มัน กูเห็นอย่างชัดเจน ซุมกูก็เหลียวเบิ่ง อีเอสิขึ้นไปเฮ็ดหยัง ถ่ายรูปบ่ฮือจังใด มองด้วยความสงสัยและมึนงง ณ ตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นกับเอ อีเอลุกขึ้นแล้วถอดกางเกงลง นั่งขี้เทิงโขดหินจ้า ซุมกู อ้า อีเอ ก็กูปวดขี้กูบอกให้มึงพาไปขี้มึงก็ไม่พาไปแล้วทำไมมึงต้องไปขี้กลางทะเลกูไม่ไหวแล้ว อีเอขี่กลางทะเล ทั้งโขดหินดากแม่งโขดขาว อีเอเป็นคนขาวแหม แล้วสกู7คนต้องนั่งเบื้องแบบขี้ทุกก้อนทุกช็อตทุกเซนติเมตรเห็นหมดในการม้วนศิลปะของการม้วนขึ้นไปยกไอติม กูเห็นเบิร์ด เป็นภาพระยะไกลที่เหมือนกูซูมโดยสายตาเจ้าของ 7-8 คนระบบ automatic กดปุ๊บปุ๊บ บอกเลยนะแลนคืนแทบไม่ทันเพราะตอนที่เอขี่ซุ่มกูได้เห็นก้อนขี่ประมาณ3 วิเพราะวิที่4คืนสัตว์จ้ะ ไม่ใช่แค่แก๊งพวกกูนะ7 คนที่เล่นน้ำอยู่เย้ เย้ แล้วทุกครอบครัวหันไปเบิ่งอีเอช็อตนั้นแลนคือนักสกูจะยิ่งกว่าหนีสึนามิกว่า หนีได้เล่าจะเท่าหนีกองขี้กว่า แลนบ่คิดชีวิตทุกครอบครัวค่ะ บอกเลยว่า everybody ฝรั่งกับบอยู่จ้ะทุกคนเห็นบอดี้เอขึ้นไปขี่ด้วยโขดหิน เพื่อนอีพอลลี่ถือแมงกะพรุนตอดไม่รู้ตัวจ้ะตายเพราะแมงกะพรุนบ่เป็นหยัง กูขออย่างเดียวน้ำที่สัตว์มาน่ะอย่าเข้าปากกูแม้แต่หยดเดียว มึงทำอะไรก่อนแล้วมันก็หนาตายล่างดากขืนซัดมากกับเอาดากตรงล่างขี่เจ้าของลงมาจากโขดหินวายน้ำขึ้นมาขึ้นฟังแล้วขึ้นมาแบบมึนๆมึงเข้าใจบ่คือน้ำเป็ดกระเทยบันนอกเอ้า กระจักแล้วกูก็เห็นในสารคดีเนาะป่ามันกินขี่อยู่ ป่าพ่อมึงบอกกลางทะเล เราเลี้ยวไปหาดข้างๆพูดบานาน่าบอดมาฟุ่มบุ่มบุ่มบุ่มพาหนาซุ่มกูไปได้แต่โบกมือโชคดีเด้อ แม่เอ้ยวิบากกรรมยังกูนอกกูว่าแต่ละอย่างรักธรรมชาติว่าซะกูก็เลยว่ามึงไปขุดหลุมทรายขี่ใส่เนี่ยมันยังสิคลีนกว่ายังจะรู้สึกดีกว่าที่จะให้กูมาเห็นภาพมึงขี้บนโขดหินแล้วน้ำซัดเข้า กูเลยถามเป็นอย่างมึงคือบ่ขอเขาตามร้านค้ามันบอกว่าตอนแรกมันหุบเข้าไปแล้วพอมันไหวไปสิฮอดเคิงแล้วมันอยู่ตรงกลางระหว่างบนบกกับก้อนหินก้อนนั้นในขณะเดียวกันตัดสินใจจะว่ายเข้าฝั่งน้ำเสือกซัดเข้าไปข้างในก็เลยตัดสินใจโอเคปล่อยให้น้ำซัดลงขึ้นโขดหินจ้ะ แล้วกูล่ะกูได้ลงน้ำ5 นาทีเองสเม็ดกูสเม็ดโมเมนต์ฟิตเนสนะคะไปมา3 วันน้ำหนักกูลง3 โลค่ะ แดกข้าวไม่ลงนอนตาค้างหลับตาทีใดนึกถึงแต่ก้อนขี้เอ ใครที่ไปคลิปหลังเอนะคะให้รู้ไว้ขี้เอพวกมึงได้กินแล้ว